Hello. ชาลอ ไอ้หนุ่มหน้ามน คนประโคนใจ น้ำใจงามน้ำไพเราะ เฉพาะดรชา ชาลอชา
สวัสดีครับท่านฟังครับสวัสดีครับผมดรชาลอนะครับเจนเนนะครับร่วมดูเนตช่องดรชาด้วยการไม่กดข้ามโฆษณาจนมีกฎหมาย กรุณากดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อรับฟังข้อมูลข่าวสารการวิเคราะห์สถานการณ์การเมืองระหว่างประเทศ นะฮะกฎหมายและก็เรื่องของทะเบียนประวัตินะฮะท่านจะได้ติดตามคลิปดีๆจากผมก่อนนะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ มาเรื่องของ วัคซีน เกี่ยวกับเรื่องของสงครามวัคซีนสองสองขั้วสองฝ่ายฝ่ายอเมริกาและก็ฝ่ายจีน นะครับมีข้อมูลที่น่าสนใจที่ เราชาวโลกนั้นเนี่ยจะต้องรู้ทันว่าปัญหาที่เกิดขึ้น ที่มีการคาดการณ์โดย นักเดาวะ นักดาวะวิทยา หรือนักเดาก็ได้นะ ผมเรียกดาวะ ดาวะวิทยาหรือเสริมแห่งการเดา ว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้น่าจะเป็นเรื่องของปัญหาจากการเกิดสงครามชีวภาพหรือเปล่า และทำไมสองฝั่งยักษ์ใหญ่อย่างจีนกับอเมริกาถึงมีวัคซีน ไว้แล้ว มีตัวเลขที่น่าสนใจท่านผู้ฟัง ตัวเลขนี้ได้บริสุทธิ์ข้อมูลมาจากทางด้านของเว็บไซต์ต่างประเทศนะครับแล้วก็มาแปล นะครับรวมทั้งหาข้อมูลจากสำนักข่าวในประเทศไทยนะครับเพื่อประกอบความน่าเชื่อถือในการที่จะนำเสนอข้อมูลนี้ให้กับท่านผู้ฟัง เอ่อเรื่องของ การคาดการณ์ว่า วัคซีนโควิดเนี่ย จะมีรายได้นะถ้ามีตัวเลขกลมๆนะฮะทั้งโลกเนี่ยถ้ามีการผลิตจำหน่ายวัคซีนนะฮะ ที่ประมาณหกล้านล้านบาท คือรายได้ของวัคซีนนะ สองประเทศยักษ์ใหญ่ก็คืออเมริกากับจีนเนี่ยที่แบ่งเค้กกันไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณหกล้านล้านบาทนะฮะถ้าตีเป็นเงินไทยนะฮะ บริษัทวิจัยนะครับคือบริษัท ด้านการวิเคราะห์ข้อมูล Airfinity นะครับ Airfinity ก็มีการวิเคราะห์ข้อมูลผู้ผลิต นะครับวัคซีนขายทั่วโลกนะครับทั้งด้านของอเมริกาและก็ประเทศจีน นะครับเคาะตัวเลขกลมๆนะครับก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน เก้าหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่ง การแบ่งเค้กนี้สองยักษ์ใหญ่อย่างจีนกับอเมริกาเนี่ยแบ่งเค้กกันไปโดย ทางด้านของประเทศจีนนั้น มีส่วนแบ่งการตลาดนะครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหท่านลองคิดดูสิครับ หกล้านล้านคูณด้วย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่นะฮะ ของอเมริกา นะครับอยู่ที่ประมาณ เอ่อ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โดยผู้ผลิตของจีนก็จะเป็นชิโนฟาร์มกับชิโนแทคเอ่อ ชิโนแวคชิโนแวคนี่จะเป็นของบริษัทเจียไตบริษัทตระกูลเจีย นะครับส่วน เอ่อชิโนฟาร์มนั้นจะเป็นของรัฐวิสาหกิจจีน นะครับส่วนทางด้านของอเมริกานะครับก็จะมีไฟเซอร์ แล้วก็ โมเดอร์นานะครับเป็นของอเมริกา ฮะก็สองสองบริษัทนี้ก็แบ่งนะครับ สองฝ่ายนี้ฮะแบ่งการตลาดไปนะครับของอเมริกาเข้าไปกับห้ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของจีนก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีของแพรมๆของประเทศอื่น นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันและก็ รัสเซียก็มีเข้ามามีส่วนแบ่งด้วยเช่นเดียวกัน บริษัท Airfinity ได้มีการวิเคราะห์ข้อมูลนี้ในท่านผู้ฟังครับน่าสนใจมากเขาบอกว่า บรรดาผู้ผลิตวัคซีนประเทศใหญ่ๆ นะครับทั้งจีนและอเมริกา นะครับมีส่วนแบ่งสัดส่วนที่ค่อนข้างที่จะสูง นะฮะ ซึ่งการตลาดนี้นะครับไม่เคยมีมาก่อนในโลก <laughs> แต่ผู้ฟัง การตลาดที่ใหญ่มาหึมาขนาดนี้นะไม่เคยมีมาก่อนในโลกนี่คือเป็นเคสแรกนะครับของการจำหน่ายนะครับแม้ทั้งรถยนต์อาหารเสบียงเทคโนโลยีอะไรทั้งหลาย นะครับไม่เคยมีส่วนแบ่งที่มันมามหึมาและใหญ่เท่ากับเรื่องของวัคซีน จนมีการคาดการณ์ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับจะเป็นเรื่องของอาวุธชีวภาพหรือเปล่า น่าคิดน่าสนใจ ไปติดตามกันดูนะฮะ โดยข้อมูลนี้นะครับมีการ support มีการรองรับโดย Airfinity บอกว่า มีการคาดการณ์รายได้อยู่กับ ราคาและขึ้นอยู่กับว่าบริษัทต่างๆบรรลุเป้าหมายของการผลิตและการจัดส่งหรือไม่ ซึ่งขณะนี้มีบริษัทที่เจอปัญหาจำนวนวัคซีนที่ผลิตนั้นไม่เพียงพอเพราะว่า วัตถุ วัตถุดิบในการผลิตนั้นนะครับต้องส่งมาจากต่างประเทศ และก็ในประเทศแต่ทีนี้มันมีปัญหาเรื่องของโควิดระบาดการจัดส่งวัตถุดิบก็อาจจะล่าช้าไปบ้างนะฮะแต่ก็มีการคาดการณ์ว่า สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ อาจจะผลิตทัน และจัดส่งไปยังลูกค้าหรือประเทศต่างๆที่มีการส่งมีสั่งทั่วโลกนะฮะ และนอกจากนี้ท่านผู้ฟัง มีข้อมูลที่น่าสนใจก็คือว่า Airfinity มีการวิเคราะห์ข้อมูลเพิ่มเติมว่า ชิโนแวคอาจทำรายได้จากการจำหน่ายวัคซีนถึง สองหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐ และชิโนฟาร์มเนี่ย อาจทำรายได้ถึง สองหมื่นสามพัน ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งทั้งสองบริษัทนี้โกยรายได้ นะครับอย่างน้อย นะฮะ อยู่ที่ประมาณขณะนี้นะฮะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งยอดขายนี้ทำให้เห็นว่า โอกาส นะครับทางภูมิรัฐศาสตร์แล้วเนี่ย จีนยังมองเห็นโอกาสทางธุรกิจ เรื่องของการที่จะผลิตเรื่องของไบโอเทคไบโอเทคโนโลยี นะครับโดยการผลิตเรื่องของวัคซีนที่จะจำหน่ายไปทั่วโลก แต่ทีนี้การผลิตวัคซีนนั้นก็ มันมีทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจแต่ผู้ฟังผมผมไม่ได้เสิร์ชผมไม่อ่านแล้ว ท่านผู้ฟัง เคยเห็นเรื่องของไวรัสคอมพิวเตอร์ไหม บริษัทที่ผลิต โปรแกรมฆ่าไวรัสคอมพิวเตอร์ โดยนิรนัยนะครับในการวิเคราะห์โดยการคิดเป็นบริษัทที่ปล่อย ไวรัสตัวนั้นออกมา พอปล่อยนะครับใน โลกอินเทอร์เน็ต และก็ตัวเองก็มาขาย นะครับตัวฆ่าไวรัสโปรแกรมฆ่าไวรัส เช่นเดียวกันคิดมาที่อันนี้คือ ในโลกของคอมพิวเตอร์ ในโลกของอาหารสัตว์ ยาฆ่าโรคหรือวัคซีนสัตว์เช่นเดียวกัน บริษัทไหนที่ผลิตวัคซีนหรือยาฆ่า โรคทั้งหลายเนี่ย เป็นผู้วิเคราะห์อาจจะเป็นหนึ่งในการที่จะปล่อยเชื้อตัวนั้นออกมาแล้วมีการ พอสัตว์ทั้งหลายติดเชื้อสัตว์ที่เป็นอาหาร สัตว์ที่เป็นอุปโภคบริโภคนะฮะเป็นพอติดเชื้อก็มีการซื้อวัคซีนซื้อยามารักษา บริษัทพวกนี้ ก็จะได้ช่องทางในการที่จะ ทำมาค้าขายได้ แต่ที่นี้มันมาลามมาถึงมนุษย์ อันนี้ มันน่าคิด เมื่อมนุษย์เนี่ยนะถูก เชื้อโรคซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของ ชีวภาพก็แล้วแต่ที่เราคิดด้วยกันนะ ถูกปล่อย เชื้อไวรัสตัวนี้ถูกปล่อย ไปที่มนุษย์ก็มีการแพร่กระจายพอแพร่กระจายปั๊บเนี่ย การขายวัคซีน เพื่อป้องกันการติดเชื้อก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการที่จะสร้างรายได้เช่นเดียวกันดังนั้น ทฤษฎีเรื่องของการที่ ใครผลิตวัคซีน คนนั้นอาจจะ เป็นคนแพร่เชื้อโรคก็ได้ อันนี้น่าคิดน่าสนใจเพราะตอนนี้มันมีทฤษฎีเรื่องของการควบคุมประชากรโลกเนี่ยว่าโลกเนี่ย คนเยอะ จำเป็นต้องมีการคัดกรอง และก็ ดีลิทหรือกำจัดส่วนเกินออกไปบ้าง อันนี้เป็นวิธีคิดที่น่ากลัวมาก <laughs> เรานะครับอายุยืนแล้วก็อยู่ในโลกนี้นานเกินไปเบียดบังทรัพยากรของโลกนี้มากเกินไปจึงจนต้องมีการ กำจัด ประชาชนออกไปบ้างนะครับเพื่อโลกนั้นสามารถจะ พยุงอยู่หรือไม่อันนี้เป็นเรื่องของแนวคิดที่สามารถคุยกันได้แต่ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับแต่เป็นเรื่องของการคาดเดาภายใต้ลัทธิของความเชื่อทั้งหลาย อ่ะนี่ก็เป็นเรื่องของมูลค่า เอ่อเรื่องของ วัคซีน นะครับว่ามันมีมูลค่ามหาศาล ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐหรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณหกล้านล้านบาทซึ่งเป็น มหาศาลนะผมพูดว่ามหาศาลแล้วกันนะครับโอเคฮะนะครับวันนี้ก็
เตือนครับ
ขอผมพี่หนุ่มน้ำมนต์คนประคนชัยน้ำใจงาม นามไพเราะฉบับดรชาขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ชาลอ ไอ้หนุ่มหน้ามน คนประโคนชัย น้ำใจงามน้ำไพเราะ ชาลอชา ชาลอชา นักชาลอชา ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา เส้นทางชีวิต สังเวยลิขิตมา สู้กับโชคชะตา สัญญาน้ำตามลำเลือ เรื่องราวดีๆ ให้น้องพี่ได้ปรึกษา ตำนานกฎหมายวิชา ใครอย่ามาเอาเปรียบเรา ชาโลชา ด็อกเตอร์ชาโลชา ชาโลชา ด็อกเตอร์ชาโลชา ไอ้หนุ่มหน้ามน คน อีสานใต้ ไม่เคยทอดทิ้งใคร จำชื่อผมไว้ดรชาลอ ชาลอชาลอดรชาลอชาลอดรชาลอชา ชาลอชา ดรชาลอชา ชาลอชา ดรชาลอชา